เรื่องคนเรานั้น ปัจจุบันนี้ มาจากอดีต วันก่อนเดือนก่อนปีก่อนชาติก่อน แล้วก็ ปัจจุบันนี้ วันนี้ก็ไปสู่ วันหน้าเดือนหน้าปีหน้าวิชาหน้า และเรื่องของ ชะตากรรมของคนเรานั้น จะมีมากมายก็สามอย่าง อันหนึ่งคือฐานะดี สองสุขภาพดี สามจิตใจดี ทั้งสองอย่างนั้น เป็นพื้นฐาน ที่จะ แสดงถึงจิตใจ เพราะว่า ถ้าการศึกษาธรรมะกินไม่ดี ไม่รู้จัก ดูแลสุขภาพ อาหารไม่สมบูรณ์ ไม่ออกกำลังกาย เมื่อก่อนไม่ดีมันก็สุขภาพไม่ดี เมื่อ ฐานะไม่ดีสุขภาพไม่ดี จิตใจไม่ดียาก เมื่อ เราปัจจุบันนี้ พิจารณา จิตใจ สุขภาพ ฐานะ ก็ต้องมีการปรับปรุง ฐานะก็เรียกว่าเวชาทางโลก ทำมาหากิน สุขภาพก็เรียกว่าการออกกำลังกายรักษาศีล จิตใจก็เรียกว่าศึกษาและภาวนา เมื่อรู้เหตุแล้ว ที่แล้วแล้วมาก็เป็นเรื่องของบทเรียน จนถึงปัจจุบันนี้ เรายังมีโอกาสอยู่ในโลกนี้ก่อน เสริมสามอย่างต่อไปอีก เรื่องฐานะ ถ้าอายุไม่มากก็จะทำหากินอยู่ แต่อายุมากแล้ว ก็ขึ้นอยู่ว่าเรา มีการรู้จักเก็บความรอมริบแค่ไหน ถ้าได้มาจ่ายไป ไม่มีการเก็บออมแล้ว ปัจจุบันก็ลำบากเหมือนกัน สุขภาพเหมือนกัน มีการดูแล อาหาร ออกกำลังกาย แค่ไหนเป็นไร นอกนั้นก็ต้องรักษาศีลให้ดีด้วย ท่านใหญ่ก็ต้องเรียกว่า มีพื้นฐานของ ฐานะ สุขภาพดี ที่มาเติมเรื่อง ภาวนา ก็เติมให้ใจดีขึ้น เรื่องปัจจุบันมาจากอดีต ปัจจุบันก็ไปสู่อนาคต คนสามัญก็เรียกว่า เสือความตายที่สุด เป็นวิชาการวิชีพอะไรก็ตาม ส่วนใหญ่ไปแค่ความตายก็จบกัน แต่คนหานั้น ให้เรียนรู้ทะลุไปถึงชาติหน้า ชาตินี้ก็มาจากชาติก่อน ชาตินี้ก็ไปสู่ชาติหน้า นอกจากเรื่องการทำให้กินดูแลสุขภาพของร่างกาย เรื่องทาง พอรู้แล้ว ต้องมีการให้ทานและตัดสินภาวนาด้วย เพื่อพัฒนาจิตเราอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน พยายามลดโลภลดโกรธลดหลงทุกวันทุกวัน เมื่อจิตใจสูงขึ้นทุกวันแล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องชาติหน้า เพราะว่าวันหน้าเดือนหน้าปีหน้ามัน จิตใจมันสูงขึ้นแล้ว จากโลกนี้ไปก็ต้องไปโต สุคติเดวโลกของโลก โมนิพพานเร็วขึ้น ฉะนั้นเรียกว่า นอกจากเราจะรับเราคนไหวแล้ว เราไหนยังมีศรัทธา มาเปลี่ยนเราจะทำให้เป็นอะไรครับ เป็นเสบียงไปถึงโลกหน้าได้ เราก็เลยไหวอยู่นิ่งกว่าคนไม่สนใจ นั้น ด้วยคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณที่เราเห็นนั้น จึงได้เป็นพระปัจจัย มีส่วนช่วยของเราทั้งหลายนั้น ให้พ้นจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายนานาประการ เพราะนั้นขอให้ จงตรงทั้งตรงเลยด้วย จะรู้รอนชัย เวอายุวันนะโลกับระ เพราะทั้งไปผ่านทางนั้นวัด ตอนนั้นได้ให้เป็นผลด้วยดี โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเดิน ยะราวาริวังปุราปาริปุเรนิสารัง เอวะเมวะอิโตนินังเปตานังอุปกปติ อิติตังปฏิตังโลมังอิปเมวัตมิตโต สัพเพปุเรนตุสังกปัง ยันโตปนะโตยะตามณิโชติระโต ยะตา
สัพพิติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มา เต ภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง พลัง
โตปริสุทธานุภา
สัพพะโรคาสัพพะ สัพพะโรคาวิวัฏ
อิ ติอุตตมโตติริยังสัพพะติงสัพพะสัตตา
ยานาภาวันนาโล
กัง
เม
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหคเตนะเจตสา
ตา ยาโยรินะ
ภิกวาวิหารติ
โล
สุปฏิสุขังปฏิพุชติ นาปะปะกังสุปินังปัสสติ มานุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติ เยวาลานังคันติ นาสะทิวาทิสังวาสังวาธรรมติ ตัวปังตัง สมาธิยติ พุทธวันโนวิปัสสิรติ อาสังโฆ กาลังกโร ติ อุตริอัปปติวิชันโตธัมมโลโกภโก ติ อิ ติอุตตมโตติริยังอเวรังอเวราสุขชีวิโน กาตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต สา วันตุสัพพมังคลัง อาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ โส ทิโหตุนิรันตรังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหัง
สังกัตวา Watanatham
โอตทังอุตตมังวรัง อิโนเทวามนุสสานังพุทธเตเตนะโสตินา นาสันตุปาทวาสัพเพ ทุกขารูปัสเมนตุเต สักขตวะธัมมะ ตนัง โอตทังอุตตมังวรัง ปาริลาหุปัสสะปานัง ธัมมเตเตนะโสตินา นาสันตุปาทวาสัพเพ ภยาอุปั
สเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนัง Watanatham อุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเตนะโสตินา นาสันตุคาตวาสัพเพ โรคาอุปัสสเมนตุเต
ภาวะโตตาภวัง
มังคลังอาคันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะ สทาโสทิภวันตุเต ภ วันตุสัพพมังคลัง อาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง อาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโส ทิภ วันตุเต